สูตร mx2 ทั่วไปครับ10 รอบสนามครับ เฮ้ย
ในจอของเราก็ยังจับภาพนะครับ ในส่วนของผู้ตามด้วย เรามองเห็นอยู่ในขณะนี้หมายเลขตองหนึ่งนะครับ รัฐพานิชชัยในจอของเรานะครับในจอของเรา ว่าค่อนข้างที่ออกมายาวเลยทีเดียวนะครับเราแข่งกัน10 รอบสนามของโอ้ยไป ว่ารบกันแบบเต็มๆครับหมายเลขตองหนึ่งธรัฐพานิชไทยครับโอ้โห งัดล่องไปหน่อยเดียวครับ อย่างแรงเลยทีเดียว ว้า เก็บพลิกล็อกเลยครับเก็บพลิกล็อกกันเลยครับ ทำยาวมาเลยครับ37นะครับ โอ้รัฐพลกุลบางนะครับ ไทยรันชัยรบ ตอนนี้ ต้องบอกว่าตำแหน่งที่มีเปลี่ยนเลยนะตำแหน่งที่เปลี่ยนครับลุกขึ้นมาแก๊ปหมวกโอ้โหหลุดหมดเลยฮะงัดร่องอย่างแรงเลยฮะ งัดร่องกันอย่างแรงนะครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมาในส่วนของพิยุทธ์นะฮะหมายเลข2โอ้โหเจ็บจริงๆครับต้องยอมว่าเจ็บนะสำหรับ รัฐพานิชไทยครับ กลับกลายเป็นเปลี่ยนผู้นำนะครับตอนนี้ ชัยอนันต์ชัยรบนะครับ สำหรับเจ้าท็อปชัยอนันต์ชัยรบนี่ เอามานะครับแล้วก็รัฐพลกุลบางเตชะดมมีแสงวิวีว่า ในส่วนของ นักบิดแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ ท็อปชัยนันใจรบครับ รัฐพลกุมารที่2เตชะดมที่3วิเวว่าที่4ครับจากฟิลิปปินส์ แล้วก็หมายเลข239พยางกูลนะครับพรพลงามการ ตามลำดับไปเลยครับ ตามลำดับไปเลยนะฮะ โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นในส่วนของ รัฐพาณิชย์ไทยนี่ล้มลงไปนี่ตกใจเลยนะ ล้มอย่างแรงเลยทีเดียวเอาแล้วครับเกมการแข่งขันเรามาดูกันต่อครับ ไม่เจ็บมากนะครับก็ถือว่าชอกช้ำกันพอสมควรเตโชดมมีแสงครับ ติดเข้ามาแล้วตอนนี้ เอาแล้วครับ ไทยนันชัยรบนะครับไล่ติดรัฐพลกุลบางเข้ามายังคงยึดถือหัวแถวหัวหาดนะครับหัวแถวหัวหาดในขณะนี้ ไทยนันชัยรบนะครับแล้วก็รัฐพลกุลบาง เนี่ยฮะเดชดมมีแสงที่3นะครับที่4วิเวที่5ชยางกุลโกษาจันทร์ที่6พรพลงามการ ที่7นะครับสำหรับหมายเลข32คุณอานนท์โตคีรีที่8คมกิบจุมชนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันไปเลยนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันไปเลยทีเดียว
เอนดูโรต่ำกว่า 250 ซีซีนำรถเข้า waiting zone เวลานี้ครับ
ยังคงยึดหัวหาดอยู่นะครับสำหรับหมายเลข37เจ้าท็อปชัยอนันต์ชัยรบจากราชบุรี นะครับยังคงยึดหัวหาดมาณขณะนี้ นี่แหละครับยาวไปเลยทีเดียวนะครับในภาพที่กันมาตรงนี้ อันดับที่2นะครับสำหรับรัฐพลกุลบาง อันดับที่3ณขณะนี้นะครับเดชดมมีแสงวิเวว่าที่4นะครับที่5พยางคุณโกษาจันทร์ครับ ในจอของเราก็เริ่มจะมองไม่เห็นหมายเลข18อีกครั้งหนึ่งครับ อีก5รอบสนามของการแข่งขันนะครับ ตอนนี้ เราจะเห็นว่าชัยนันชัยรบนี่ค่อนข้างทิ้งห่างกันเลยทีเดียวนะครับทิ้งห่างกันเลยทีเดียว มาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งที่2นะครับสำหรับหมายเลข1รัฐพลกุลบางนะครับเริ่ม แล้วก็ยังขี่ไล่กวดกันอยู่นะครับ กับเตชะดมมีสองไททันนะครับเตชะดมมีสองไททันโดยมีวิเวว่านะครับอยู่เป็นบ้านของความตรงนี้แล้วก็ชยางคุณโกศลจันทร์นะครับและคนงามการ นานนท์โตคีรีนะครับหมายเลข32นะครับ
ให้อาจารย์นนท์ลงไป
นานนท์โตคีรีก็ถือว่ายังไปได้ดีนะครับโดยมีคมกิจจุมชนะ คอยวิ่งแซงไล่หลังอยู่ตลอดเวลาครับ แบ่งกันเป็นกลุ่มนะครับตอนนี้กล้องเราจับอยู่ที่รัฐพลกุลบางตำแหน่งที่2กับตำแหน่งที่3นั่นคือเตชะดมมีแสง จากมีแสงคอนทักชั่นครับ ไล่ติดเข้ามาแล้วครับตอนนี้ ตำแหน่งที่1นี่ทิ้งระยะห่างออกไป ที่1นี่ทิ้งห่างยาวพอสมควรนะครับในช่วงหนึ่งทางตรง หันมาครับรัฐพลกุลบางมีหันมองเล็กน้อยเอาละครับเสียบ สำหรับเตชะดมครับหลุดเข้ามาแล้ว โอ้โหรัฐพลกุลบางนะครับขึ้นเนินครับในขณะที่ตำแหน่งที่4จากฟิลิปปินส์นะครับวิรานะครับวิรานะครับตอนนี้ พลาดไม่ได้เหมือนกันครับอ้าวโดดไม่ไหวครับ ถ้าว่า37ก็มาจะเหลือการแข่งขันอีก2รอบสนามของการแข่งขันนะครับ ชัยนัทชัยลบนะครับ ตอนนี้กำลังจะรับป้ายอีก2รอบสนามแล้ว มาชมนะครับตอนนี้ภาพจับอยู่ในตำแหน่งที่2กับที่3โดนขึ้นมาแล้วยัง หลอกเฉยๆว่าเพราะว่าในส่วนนี้ท่านจะบอกว่า เตโชดมมีแสงนะครับพยายามที่จะไล่เอาให้ได้นะครับไล่เอาให้ได้เลยสำหรับเตโชดมมีแสงแล้วก็ขยับ เอาละครับตอนที่2ตอนนี้ครับ ขอทุนขึ้นบาง โดนบิดเข้ามาโดนเบียดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับรัฐพลกุลบาง โอ้โหก็ไม่แบบคุณลุ้นช่องครับตอนนี้ หมายเลข37นี่ทิ้งห่างออกมาครับเอาแล้วครับ2กับ3นะครับไล่กันอยู่2คันก็เริ่มติดกับตำแหน่งที่1ซึ่งเหลืออีก2รอบ ของการแข่งขันนะครับ มาแล้วครับตำแหน่งที่1ที่2ที่3นะครับ เอาละครับป้ายจะเริ่มยกแล้วนะครับ ในสองรอบของการแข่งขันตรงนี้โดนไปเรียบร้อยในภาพนะครับในจอของเราจะเห็นว่าเตชะดมขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับรัฐพลกุลบางครับ เอาละครับไปสู่รอบใน ไปแล้วในรอบสุดท้าย โอ้และนี่คือการแข่งขันนะครับกับสัญลักษณ์ เอาสตาร์คนเพชรครับสนามคลองเจ็ดปทุมธานี โอ้โห และตอนนี้เริ่มติดเข้ามาครับในรอบสุดท้ายนี้เราจะมาลุ้นนะครับ ในส่วนของเตชะมีแสงครับ เอาครับไล่ติดเข้ามา ทัพชัยนันชัยรบไม่วางใจครับไม่วางใจ ติดมาตอนนี้หมายเลข37นะครับ ติดเข้ามาแล้วครับ อีกไม่กี่เมตรและธงหมากรุก ก็เตรียมจะยกแล้วนะครับอีกไม่กี่เมตรครับ ติดเข้ามาครับเตชะมีแสง ทัพชัยนันชัยรบครับ ใจเย็นใช่ไหมใจเย็นใช่ไหม อ้าวเหมือนเตชะดมจะหันมองบอก ไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้วแล้วก็เข้าเส้นเรียบร้อยครับชัยอนันต์ชัยลบครับเตชะดมมีแสงในตำแหน่งที่1ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับหมายเลข10สำหรับรัฐพลกุลบางนะครับ ส่วนที่4นะครับลิเวล่านะครับ
เกือบอะเกือบอะ
จากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ฮะ
และตำแหน่งที่5นะครับสำหรับชยางกุลโกษาจันทร์ครับ
เรียบร้อยครับผม จานนท์อยู่คนเดียววะฮะ ฮะ ขี่ดูโรต่อวะ นนท์อ่ะ จบนะผม